สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบห้า ที่ข้าพเจ้านางสาว Pimchanok ภัทรสิริธนากิจ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā ตติตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกะจิกะทาจิจะเจเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยาณวิสยังอติตุตสถัง วินยูหิปันติตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมกิโลกัมหิเกหิจิกทัจจุปลปนียัง เกสันจิทุติวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวชนะตายวิสุวิสุตัมปิ สุมุปปัสสตังมณิสิสุทะปัสสาททานังปุญญติกานะมะสมุตตมะปุญญภูมัง ทุกขาปมุจจันมุขะสรนังคตามัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสจิกริยายุปะนุนิสยถังสัมมากิเลสมะละโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังขมะนียะเมวะตัสมาหิตัง ติรัตนังสรนังคตัมหะ รันตินที่วังคณะเนสุนมัสสมานา ปูเชมะจาปิสสตัง สุปสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะ บุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีพระเมมุเตเชนะตัสสะจทาปิสุวัติหุนตุ โยเจทะธรรมวินะยัมปิปานามาภูโต โลกุตราภิสมโยนิยโตสุโภชมังตโสปะนิสยะจะยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปัสสทาสาธากาโรแปดนะมะการะสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมะลาปะกะโถ สามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสปาสานิวิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังสรสานามามิ โลกัสสนาถจาวินายะกัจจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธัมโมชโยโย วิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมังคัง นิยานิโกธัมมทรัสสะธารี สาตาวโหสสันติโก สันติกะโรสุจินโนธัมมังวรันตังเสรสานามามิ โมหะปะทะลังอุปสันตทาหังตติยสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะจะวินาสเมนตุสัทธัมมาเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขสวากขาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังสรสานามามิ พุทธานุพุทธังสสมาสีลทิฏฐิงตเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรยาจะวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการะถคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิทะนโมมหาสังคสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัฐรัฐสารัตนตยสะสาธุกังนโมโอมะกะตีตัสสะตัสสะวัตถุตัสยสปินโมการะปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปทวานโมการานุภาเวนะสวติหุนตุสัพพทานโมการะสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติมาจัมมะเตหิภิกขุเสสิเทหิสัพเพเหวะหันเตหิทัสสิจุลกตวิเทวตาเยปุเนนะสนิปิตาโหติภควันตังทัศนยภิกขุสังฆจะอจโกจตุนังสุทาวาสกายนังเทวานังเอตระหุสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติมาจัมมะเตหิภิกขุเสสิสัพเพเหวะหันเตหิทัสสิจุลกตวิเทวตาเยปุเนนะสนิปิตาโหติภควันตังทัศนยภิกขุสังฆจายานุนะมยังปิเยนะภควาเตนุวสังกเมยวะอุปสังกวิตาวะภควโตสันติเกปัญจคาถาปาสยามติ อัตโกตาเทวตาเสยยาถาปินามะภรวาปุริสงสมิตังวาปหังปสาเรวะปสาริตังวาปหังสมิเชวะเอมะเววะสุทาวาสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติมาตังอภาสิมหาสมณโยปาวานาสมุเทวกายาสมากตาอากตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตายวะอปาราชิตสังคติอัตโกปราเทวตาภควโตสันติมังกทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุมะกังสุสารเทวะเนตานิกเหตวะอินทยานิขันติปันติตาติ อัตโกอาปาราเทวตาภควโตสันติกามกถังปสิ เชตวาขีลังเชตวาปริคังอิทหิลังโอหาจมีชาเตจันนันติสุทาวิมาลาสุขจักุมตาสุตันตาสุสูนาคติอัตโกอาปาราเทวตาภควโตสันติมันขังปังสิเยเกจิพุทธังสนังคตาสีนเตคัสมาสันติอปายภูมะภูมิงปหายามานุสังติหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโกภควะภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุจโลกาธาตุเทวตาสันนิเปติตาโหติทักขะทังทัศเนภิกขุสังฆจะเยปิเตภควเวอเหสุอติมัตรังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมภิกขวันตานังเอตระมเยวะเทวตาสันนิเปตาอเหสุเยยถาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภิวิสันติอนาคตานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมภิกขวันตานังเอตระมเยวะเทวตาสันนิเปตาอภิวิสันติเยยถาปิมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสสาทุกังมณิสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวะโตปัจจสุงภควะอิตถาโวจะสิโลกมนุกสามิยะถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริกปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุธาวิปัสสนามามาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวานิกปิลวัตเวตโตอมติยสาสาวเกสรังเรเตเทวกยาภิกันตาเทวชาภิกขโวเตจะอัตตปะวะตุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุรังหุญาณังอมนุสานาทัสนังอภิเกสาสตามาทะขงสาสังอาสาสตุงสตังเอเกสาสานังอมนุสานามาทะขงอภิเกนันทมาทะขงทิสาสพพุทธาอหุตจัสสะพังวิญญา ววิกิตมาจักขุมาตโตอมันติยสัจจะสาวเกสารเนระเตเทวกยาภิกตาเทวิชายภิกขโวเยวังกิติยิสามิคิราหิอนุบุปโสสตาสหสาวยคาภุมากัปปิลวัตวะอิทิมันโตยุติมันตวนามันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกโมภิกขนังสมิติงวนังสสหสาหิมวตายคานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนามันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกโมภิกขนังสมิติงวนังสัตตาคิราติสหสายคานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนามันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกโมภิกขนังสมิติงวนังอิเจเตโสหะสสะสห หัสสายะขานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันตวันนามันโตสัสโนมัตมนาภิกโมภิกขุนังสปิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันตวันนามันโตสัสโนมัตมนาภิกโมภิกขุนังสปิติงวนังภุมโรชาหายโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตสหสังยะขานังปยรูปสาสติภุมิโรชาหิโกสุปคัสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตระโขปสาสติขันธปนังอธิปติมหาราชาสัสโสปุตตปิตสภาโวนานามามาพลาอิทิมันโตชุติมันตวันนามันโตสัสโนมัตมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรูโหตปสาส ติกุมานังอธิปติมหาราชาสิโสปุตตปิตสาภาโวอินันนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันตวันนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชาสิโสปุตตปิตสาภาโวอินันนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันตวันนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยคนังอธิปติมหาราชาสิโสปุตตปิตสาภาโวอินันนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันตวันนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตระโขทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเนวิรูปโขกุเรกุเวโรอุตรังทิสังจเตโรเทมหาราชาสมันตาจโรทิสาทันธมนาอาตังสวานิกเปลวัฏเวเทสังมโยวิโนทัสสะอาคูมจานิกาสถามายากุเทนตุเวเทนตุวิปูจวิปูโตสหยันทโนกามเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจปนุโหโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะกันทโพนโรชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวตินพรุสรุวจสาเอเตจัญเยราชโนคันธภาสาอุจุพิโมทมนาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสาตัญจกากัมพระสตระอาคูปายาคาสายติพิยมุนาทัตตถาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานโปโสภคสิมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุตจักขุเวหายสาเตวนาภัทปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตถะนาคาราชานมาสิสุปนาโตเขมมะกสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาสารรมกังสุพุทธังจิตตวชิระหะเถนะสมุทังอสุราชิตาภัตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนคาลคัญชาพหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนโมจิสหสตัญจะปริพุตานังสเปเวโรจนามกาสนิรวะปริเสนังราหุปตมุปาทังโมสมโยธานิพาทันเตภิกุณสมิติวนัง อาโปจะเทวาปเทวีจะเตโชวโยตถาขมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากาอิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสสิเตตากายาสปีนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุณสมิติวนังเวนัตุสเทวาอสลีอาสหาลีจะอสมาจทุเวยมาชันทสุมเนสาเทวันจันทจันทมคุปรกิตาสุสเรสุมเนสาเทวาสุริยมคุปรกิตาทักขตนิปุรกิตวาอาคุมันทวลาหากาวสุนังวาสโวเสโถสักเสโถสักโกปะคะปุรินทโททัสสิเตตากายาสปีนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุณสมิติวนังอัฏฐกุสังปุเทวาชานามาขิสิขาริวะอริจกาจารุชาจะอุมาบุพานิพาสโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรรุจิระอากูอากูวาสวัตเนสิโนสเตตากายาสเปนันตวันนิโนอิทิปันโตชุติมันตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุณสมิติวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมากิตาปตุสีอากูอากุมรปตุสิกาอัฏฐกุหะรโยเทวเยจโลหิตวาสุโนปารกามหาปารกาอากูเทวายสัสสิโนทัสสิเตตากายาสเปนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุณสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอากูเวคนาสาสหโอทาตากยาหาปมุขาอากูเทววิจักขนาสตามตาหารกสามิสกายะสัสสิโนท่านยังอาคาปชุญโยสิสาอภวิสติทัสสิเตตากายาสเปนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุณสมิติวนังเขมิยาโรสิตายามากตากาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมารัติโนอากุอัตถาคุปรัติมิตาทัสสิเตตากายาสเปนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุณสมิติวนังสเตเตวนิกายาสเปนันตวันนิโนนามัญญเยนะอาคันฉุเยจันเยสสหปวุฒทาจิมะกิรังโอตตายุนามานะสวังทะเกโกกตรังลังคังจันทวะสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตสัพพุตตาอิติมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคสมิติมนัสสหสมโลกานามหาภุมพิติต ติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทัสสะอิสระอาคูปัญเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัตตโรอาคาหาริโกปริวาริโตเตสัสเพอภิกันเตสินเตเทเวสภมะเกมารสินะอภิกามิปัจจกนัสามันติยังเอตาขนาตปันตระราเกนะพันธมัทุโวสวันตปริวาริธรรมาโวมุจิตะโกจินังอิติตตมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจัสรังกตวานะเพระวังยถาปวุชโกเมโกท่านยันโตสมิตุโกตถาโสปัจจทาวสีสังกุโตอสยังวสีตันจะสัพพังอภิญญายาวมุขิตวะสุกุมาตโตวันติยสสาสาวเกสารเนรเตมารสินะอภิกันตาเตวิชาภิกโวเตจะอตัมปะมะรุงสุตวะพุทธศาสนาวิตระคิหิปะกโมเนสังโลมันปิอิชยุงสัพเพวิจตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาสภาลานังปฏิตนังเสวนาปูจาจะปูชานียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวาโสจะบุเพจกะตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิติจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุนสัญจันจะสิปัญจมินโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสะสังฆโหอนาโกราชกรรมันตะเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกานันจะสังฆโหอนวัชานิกรรมานิเอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจักะตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวะจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังบุตตจะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิตตวานะสัพพธรรมปะราชิตาสัพพทะโสทิงคัจฉันตุตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิทังอิทาวาหุรังวาสเกสุวารัตนังปณิตังนะโมสมังอติตถาคเนะอิตัมปิพุทธรัตนังวนิตังเอเตนะสิเจนะสุติหนตุขยังวิราคังอมตังวนีตังยะทัตถาสักยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจิอิตัมปิธัมเมรัตนังวนิตังเอเตนะสิเจนะสุติหนตุยัมพุทธเสโทปยิวานะยีสุจิงสมาธิมานันติยกัญญามโหสมาธินาเตนะสโมนวิสติอิตัมปิธัมเมรัตนังวนิตังเอเตนะสิเจนะสุติหนตุเยบุคราอัตตสตังปัสสตาจัตนิเอ เอตานิยุคานิโหติเตทัคเนยาสุขตัสสาวกาเอเตสุดินานิมหาปลานิอิตัมปิสังเครัตนังวนิตังเอเตนะสิเจนะสวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาธรรมหินันนิกามิโนโคตมัสสะสมหิเตปฏิปทาอมะคังวิกายหะลทามุทานิพุชิมกุชมนาอิตัมปิสังเครัตนังวนิตังเอเตนะสิเจนะสวัติโหนตุขีนังบุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิราชจิจยติเกภเวสมิงเตขีนาปิจาวิรุหิฉันทานิบันติทีรายถายัมปฏิโปอิตัมปิสังเครัตนังวนิตังเอเตนะสิเจนะสวัติโหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวัตอัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตาราปชา อัตตันตสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวจคันธโพนามาโรสาภมุนาชิตังอวชิตังอัจกะยิราตถารูปัสสะ ชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสาปุตตสูตร ภาสิตามิตังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุมเหมา อนุสเวนะมา ปรมาปรายะมา อิติกิรายะมาปฏิกะสัมปทานีนะมาตกะเหตุมานยะคะเหนะมาอาการปริวิตะเกนะมาทิฏฐินะชานะขันติติยามาภพรูปตายะมาสมโนโนคารุยถาตุเมหิอัตตเนวะเชเนยถะอิเมธรรมาอกุศลอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวินยูวินยูคารหิตาอิเมธรรมาสมตาสมัตินาอหิตายทุกขายสังวัตติอัตตุเมเหปะชะเหยถะยถาตุมเหอัตนาวชเนยถะอิเมธรรมากุศลอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวินยูปัสสถาอิเมธรรมาสมตาสมัตินาหิตายสุขายสังวัตันติอัตตุเมเหอุปสัมปัชชวิหาเรยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตปัปปมายุงสรุปานิตัสสนาสันติตานะเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญาปุญญานิกะยิราถาสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตปัปมายังสรุปานิตัสสนาสันติตานะเอตังพยังมรเนเมกปาโนโลกามิสังปชาหิสันติเปโขโยธากายนะสังยโมวาจายอุตติตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปะกะปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจิโนสุขะมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนทุกติงคันชติธรรมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิมิติทุกเขเอสัมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิมิติทุกเขเอสัมโควิสุทธิยาสัพเพสัมมาอนัตตติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิมิติทุกเขเอสัมโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานเมนะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตตัญญายเมตาวีตังคันเหยะอปันนกังพหุเวสรนังยันติปปะหานิวนานินะวนานิจะอารามรุขเจยานิมนุสาพยตจิตาเนตังโกสรังเกมเนตังสารมุตตมังเนตังสารมคัมมะสัพพทุกขปมุจติโยจะพุทธสัทธมัสสะสังฆจัสสรังคโตสัตตริเอริสยานิสัพมัญญาปัสสติทุกขังสุขทุกขสมุปปะทังทุกขสะอติกมังอริยัญจะอัฏฐกิกังทุกขูปสมาคะ ทุกขูปสมาคามีนังเอตังโกสรังเกมเอตังสารมุตตมังเอตังสารมคัมมะสัพพทุกขปมุจติ สิบเจ็ด บทสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนาวะคเมยะปะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทัพพีปังหินันทังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นไปอันไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันโยธัมมังตตตตวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานารุภโยหาริเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิดอาชีวะกินจับมากตัมปตัมปังโกชัญญามรณังโสเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งได้อิโนสังคารันเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตติตังตังเวพระเทการโตติสันโตอจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหาปัจจเวคขณปาฐะชราธัมโมมหิชรานังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิป มนาปิหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammayādāyo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Puññassidāni katassa, yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu, sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe manasaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ me pattidānaṃ me, anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti, devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ, anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu, tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เพื่อชนเหล่าผู้ที่รักผู้มีคุณ มีดามีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นแม้ หรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงอย่าจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด จงและจนถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ